พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับ ได้ไลน์มาสอบถามทางพวกเราอะนะครับ เกี่ยวกับ เอ๊ะ เอ้ยไม่เป่าเนี่ยมันได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาสรุปง่ายๆนะครับ ไม่เป่านะครับ มีผลยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตามหลักกฎหมายนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับคำว่าไม่ไม่เป่าหรือไม่ยอมเป่านะครับ ก็คือเท่ากับเมาแล้วขับนะฮะ ซึ่งนะฮะก็ถ้าจะสื่อนัยยะนะครับ ทางกฎหมายก็บัญญัติในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ว่าหากผู้ขับขี่นะครับ ไม่ยอมให้เจ้าที่ทดสอบการเป่าเพื่อวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ให้เจ้าที่นะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้นั้นเมาสุรา เจ้าที่สามารถดำเนินคดีฐานขับรถขณะเมาสุราได้นะครับ ในพฤติการนะครับ จะถือว่านะครับ ผู้ขับขี่เนี่ย ขับรถในขณะเมาสุราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่า ถ้าไม่เป่านะครับ ก็เข้าข้อสันนิษฐานกฎหมายคือก็เมาแล้วขับเลยนะครับ เอ่อหากท่านนะครับไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ